<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มา เยือนบ่อนะครับ BY Group หลังจากฝนตกนะครับ 24รอจน ทรายดูดแล้วนะครับ โอ้ โอ้ ต้องทำยังไง ฮะให้สัญญาณแล้ว โอ้ โอ้โห รีบดึง จะได้แล้วจะได้แล้ว เห็น โอ้โห โอ้ ดูแมคโครนี่โยกเลยนะครับหน้าลอยแล้วยังไม่ไปอีกนะครับดัน วางแผนใหม่นะครับ ถ้ายก ว่าไม่ไปเหมือนกันข้างหน้ามัน โอ้ นี่จะโอ้ โหนี่แกยกแล้วนะครับใช้สูตรยกแล้วก็ดันเข้ามา ฮะ นี่ก็ ให้ทีมงานมาช่วยนะครับทำสัญญาณมือ ไม่งั้นก็ไม่พร้อมกัน เที่ยวสุดท้ายแล้วจะเอาไปสต็อกนะครับเอาออกแมคโครด้วย ยังมาติดอีก ถ้าพร้อมกันมันก็ไปนะครับ นี่ไง สามัคคีคือพลัง นี่แหละ ไป งานด่วนงานด่วนครับเงินสดเงินเร็วนะครับก็เลยต้องบี้สักหน่อยนึง นี่ก็ตั้งแต่วัน เสาร์ตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ แกบอกเมื่อกี้ วิ่งในฝนเลยนะครับงานด่วนเร่ง เจ้าของเป็นเชื้อสายจีนนะครับอาแปะ เราต้องการให้งานเสร็จเร็วนะครับ ก็เลยขอทีมงานให้เร่งหน่อย น่าจะให้พิเศษหรือเปล่านะครับ เห็น เร่งงานแบบนี้ น่าจะมีพิเศษนะให้ โอ้ เทเลเทค 240 มา นี่ฝีมือใครนะครับอังเกอร์ครับ ดูใคร รอดหรือไม่รอดนะครับ ต้องช่วยไหมต้องช่วยไหม อ่ะผ่าน จะหมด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  <laughs> อย่าฝืนนะครับให้ ไมโครดันดีกว่า มีไมโครแล้ว 38ครับข้างหลัง นะ นี่ ไป สองคันผ่านไป มาดู รุ่นใหญ่บ้างนะครับนี่ โอ้กระหึ่มเลยครับเครื่องนะ จะรอดไหม โอ้ โอ้ เหมือนจะหมดเหมือนจะหมดครับเหมือนจะหมดจะหมด อ่ะ นี่เลยครับฝืน เดี๋ยว งานใหญ่อีก ไมโครมีนะ ให้ไมโครดันดีกว่า โอเค โอ้ โอ้ หัวนี่ โยกเลยนะ ยิ่งลึกยิ่งลึกแล้วนะครับ โอ้ดูร่องซะก่อน นี่ เริ่มลึกแล้วหลายคัน อีก2คันนะครับรู้สึก โอ้ มาลุ้นกัน เทเลเทคอีกคัน 2 4ดูร่อง โอ้โหโอ้ย รูดแล้วนะครับนี่ไป จบตรงนั้นเลยครับ2 4หมดเลยราชา นี่2 4เจอทางหนืดแบบนี้โอ้ไม่รอดเลย โอ้2 3 4 38นะครับ ไป โอ้ ไป ไป โอ้หวาดเสียวนะเริ่มเอียงเอียง โอ้ สุดท้าย ท้ายสุดเลย ดูว่าจะต้องดันไหม ครับ เอา เริ่มจากตรงนั้นเลยครับ หนักเลยหนักเลยนะครับ ท้ายสุดนี่ โอ้โห โอเค เรียบร้อย ไปดูแกขึ้นท้ายลากกัน สองล้อนะหัวลาก หัวลากก็คือ สองล้อแท่นสูงนะ เดินไกลเหมือนกันอยู่สุดนู้นเลยประมาณ เกือบกิโลนึงได้